ตอนนี้มันมีมากกว่าหนึ่งที่แบบชอบไปห้อง
ขอร้อง
เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่
ขอร้อง ขอร้องอ่ะ
ไม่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 พี่เต้มีแฟนแล้ว
ไอ้จริงๆแฟนมันมีเพิ่มได้เอางี้ดีกว่าทัก direct พี่มาดีกว่าอันนี้พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่เอาจริง
พี่มี5 เทอมให้นะเอาไหม
นี่อุ้มอยู่ตรงตลาดเอซี
เดี๋ยวเดินไปหา
แล้วเขารู้ไหมเขารู้ว่ากูไม่กินผักแต่กินเราได้ไหม
สวัสดีครับ
เอา
วันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet ทำงาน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 
เอาเปิดช่องเหรอ
ต่อเลยแล้วกัน
ครับผมมา
ก็วันนี้เราจะมีเกมมาให้เพื่อนเล่น เราจะให้โทรจีบสาวเดี๋ยวผมจะโพสต์เบอร์ในเนี้ย
ในเพจ
โพสต์เบอร์นี้
ลงในเพจ
ลงในเพจลงในแฟนเพจ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวให้คนโทรมาแล้วก็จีบ
เสร็จแล้วก็จีบกี่คน3 คน3 คน
คนละ 3 คนพอจบแต่ละคนอ่ะเดี๋ยวจะให้
ให้คะแนน
แฟนคลับให้คะแนนว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่
1 ถึง 10หรือ1 ถึง 5โอเค
1 ถึง 10 แล้วใครที่ได้คะแนนน้อยสุดรวม3 คนจะต้องไปจีบ
คนในเกมโดยบังคับว่าจะต้องขอเบอร์เขาแล้วเราก็ต้องโทรจีบเขาจริงๆ
ใช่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 
ใช่ครับเกมอะไร Hotel Hideaway เกมแนว
Hotel High Away Highway Social MMO
โซเชียล MMO คือเหมือนว่าเป็นแบบเป็นเกมพูดคุยแล้วก็เต้นมีอะไรแบบ
ใช่ ใช่
มีแต่งตัวเออ
จีบได้
ใช่
แล้วก็มันมีแต่งห้องด้วย
ใช่
ใช่
ไปห้อง
อ๋อเพราะว่าเป็น hotel ไง
คือถ้าอย่างเงี้ยก็จะถนัดใครวะเฮ้ยกูเล่นใครดีตอนนี้มันมีมากกว่าหนึ่งที่แบบชอบไปห้อง
ขนาดเต้ ขอร้อง
เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่
ขอร้อง ขอร้องอ่ะทำงานทำงาน
ตัว
อ๋อทำงาน
ทำงานไง
ทำงานงั้นพูดได้
จริงๆไม่เกี่ยวงานไม่เกี่ยวกับกู
อ๋อไม่เกี่ยวไม่ตัวเกมมันเหมือนมึงเลย
เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่
ขอร้อง ขอร้องอ่ะเกมเนี้ยมันจะเป็นเขาบอกมาเคยเล่น The Sims ปะเกมจะคล้ายๆ The Sims แต่มันเป็นออนไลน์เว้ยคือแบบเหมือนเรามีตัวอวตารอยู่ในเกมอ่ะแล้วเราไป
อวตาร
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 อวตารนั่นแหละแล้วเราก็
อวตาร
อวตาร
ไปตะลุยจีบสาวในนั้นกันเลยครับผมไป
อ่า
ก็คือเราจะให้แค่คนแพ้
ใช่
ที่ต้องไป
ใช่ขอเบอร์
เฮ้ย
เอาไม่
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปโพสต์เบอร์ใน
บอกแล้ว
ครับผม
แฟนเพจ
ใช่เอาเลยครับไปเจอกัน
เอา
ก็ ตอนนี้เราได้เบอร์มาแล้วเรียงตามอายุครับ
ครับ
อ่ะโอเคผมก่อน
ให้
เต้อายุ20
ไอเต้ก่อน
คุณลุงคุณลุงเต้
เท่าไหร่
ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะโพสต์เบอร์
กดเลย
ลงเพจ
ไปลุย
ผมพร้อมแล้วครับผม
ไปลุย
เต้อะบอกเลยว่าจีบคนเก่งมาก
บีบไลน์มาบีบไลน์
คือ
นนทม
อ่ะ
ต้องแบบท่านเต้
กดละ
ทำงานทำงาน
สักกลินเข้าสักกลิน
ห้องเต้ ต้องจีบด้วย
มาเลยครับอ่ะ
เปิดลำโพงดังสุดเลย
ได้ สวีดัตแล้วก็สวัสดีครับ
แต่พี่ซุงนั่งอยู่ข้างๆ
อ้าวพี่เต้เฮ้ย
เอ้า
ถึงเลยอ่ะ
ฮะ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะเราอยู่มอะไรอ่ะ
หันอันเนี้ยเข้า
อยู่ปี2แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
มหาลัยไหนครับมหาลัยไหนครับ
ไม่เอางี้
เรียนสารคามค่ะ
จริงเหรอโหอยากไปเที่ยวจังเลยอะ
สารคาม
อ่ะมาดิ
จริงเหรอถ้าไปนี่เป็นไกด์ให้พี่ได้ปะ
เอาได้เลยถ้ามานะ
โอ้ย
โอ้โห
คนทุกจังหวัดมึงอะ
พูดที่นู่นเป็นไงร้อนไหม
ร้อนเหมือนกัน
เฮ้ยเคยเห็นโลมาไหมอะพอดีมีคำถาม
อ่า
อ้าว
โลมาสีอะไรครับ
สีฟ้าปะ
ไม่ใช่โลมาสีแดง
เอาทำไมอ่ะ
อ่ะคิดไม่ถึงอะดิแต่พี่คิดถึง
เอ้ยแต่พี่
ไอ้เหี้ยน้องรู้ทันวะ
โอ้
คือตอนนี้พี่กำลังหาแฟนใหม่อยู่อยากมีไหม
เอา
คล่อง
โอ้
คล่อง
ไม่แฟน
ฮะพี่ไม่มีแฟน
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้คำพูดมันศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ๋อแต่มีลูกใช่ปะ
ไม่มีพี่ไม่มีลูกเนี่ยแหละพี่กำลังหาคนจีบพี่ก็เลยโพสเบอร์ลงไป
แหมเป็นไป
จริงๆพี่พูดเรื่องจริงนะเนี่ย
อ่ะจริงจริงจริง
เออจริงจริง
พี่หาคนจีบจริงๆ
จริงไม่ได้โกหก
ไม่พี่เต้มีแฟนแล้ว
ไอ้จริงๆแฟนมันมีเพิ่มได้เอางี้ป่ะ
อ่ะ
เราจะได้คุยกันแค่นี้จริงเหรอจะทักพี่มาไหมเนี่ยเราอะ
เกลียดเสียงไอ้เต้อะ
เต้
อย่าลืมไดเรกมานะพี่ขอร้อง
มึงดูลื่นอ่ะ
เป็นคนที่สองนะครับผม
อ่ะ
เปิดลำโพง
สวัสดีครับ
พูดดัง
เบาจัง
ชื่ออะไรครับ
ๆเขาได้ยินอยู่แล้วพูดดัง
อ๋อบีมเหรออยู่มอะไรครับ
ปวช3ค่ะ
ปวช3
ทางของเต้
ปวช 3 คือม
มหกมหก
6
มหก
มีแฟนนะครับ
ตรง
ยังค่ะ
โอ้ยใช่จริงปะเนี่ยไม่มีแฟนจริงปะเนี่ย จริงเหรอแล้วถ้าสมมติพี่ขอคุยได้ไหมทักไดเรกพี่มาดีกว่า
จริงค่ะ
ไม่น่ากลัวว่ะแม่ง
กูสาบานเลยนะ
ไม่น่ากลัวมาก
ฮะ
มันลื่นมากอ่ะเออมันลื่นมากอ่ะ
เรื่องจริง
เอ้ยธรรมดาถ้าพี่โทรไปทุกวันเลยได้ไหมเบอร์เนี้ย
โอ้ยทุกวัน
พี่กดโทรทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
ว่างใช่ไหมแล้วเราอยู่กับใครตอนเนี้ยเหงาไหมเหงาไหมจริงเหรอเหงาเหรอ
ดูแมว
แมวบ้านพี่ตัวโคตรใหญ่ไม่รู้มันกินอะไรเข้าไป
ของจริงของ
อยากเห็นไหม อันนี้พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่เอาจริง
โอ้
โอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
บายบาย
เดี๋ยวว่างๆเราทักไดเรก
พี่อัดคลิปแน่ๆหนูว่า
คลิปคืออะไร
ใช่
คิดว่าอะไรไม่เข้าใจ
คลิปอะไรแต่ถ้าอยากรู้มาห้องพี่ โอเคครับมาถึงคนที่สามนะครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้ยเสียงใสอย่างนี้แหละ
ไอ้เต้ทำไมมึง
อุ้ยพี่เต้
อ่ะ
อันนี้พี่เต้อันนี้พี่เต้นะ
อุ้ยพี่หนูถามจริง
จริง เราชื่อ
อันนี้พวกพี่อัดคลิป
อ่านละอ่านอะไร
อยู่เหรอคะ
อัดอะไรไม่ได้อัด
อะไรคือคลิป
อะไร
มีแฟนยังเราอะอยู่มอะไรอะครับ
ไม่มีอยู่ม.4ค่ะไม่มีแฟน
ม .4 ไม่มีแฟน
จริงเหรอ จริงเหรออยากมีไหมคือตอนนี้พี่อยากมีมากเลยอะอยู่จังหวัดอะไรเราอะ
เอ้ยอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
โอ้โหใกล้ๆถ้าแล้วถ้าพี่ไปนี่
ไม่ใช่เมืองลับแล
ไม่
น้องจะดูแลพี่เปล่าพี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันอุตรดิตถ์อะ
ดูเลยได้สิคะพี่
จริงเหรอเฮ้ยพี่อยากดูแลน้องด้วยอะได้ไหมเดี๋ยวเราทักไดเรกพี่มานะแล้วก็ส่งเลขบัญชีมาด้วย ส่งมาเลย
สาย
เต้มึงปลอม
เปย์
<laughs> ฮะ
อันนี้พวกพี่อยู่เพชรบูรณ์กันเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับตอนนี้พี่อยู่ในใจครับ
อุ้ยพี่หนูเขินไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ
พี่ เฮ้ย
ตื้นตัน
ดีแล้วเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ค่ะสวัสดีค่
โอเคครับเดี๋ยวคนต่อไปจะเป็นสามนะเดี๋ยวดูสามกันเลยครับว่าจะเป็นไง
สามนี่
สามนี่แพรวๆเหมือนกันนะ
อ๋อแพรว
เพราะปกติสามจะยืนอย่างเงี้ยอยู่ตรงหน้าร้าน
จะยืนอยู่ข้างหน้าทางออก
เบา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 ได้เบา
หน้าทางออก
อ๋อโอ
จะ
เบาได้เบา
เคโอเคขอโทษ
ยืนอยู่หน้าทางออก
เบาได้เบา
ขอโทษ ขอโทษ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูสามได้เลยครับไปละ
ต่อไปเป็นตาผมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ skill การจีบคนอะว่ามันต้องจีบยังไงนะ
เฮีย
เต้มันแบบมันลุกเกินไป
สาม
ปิด
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะไม่คิดว่าพี่จะรับ
เอ้ยจำพี่ได้ด้วยเหรอนี่น้องชื่ออะไรครับชื่อเฟิร์ส
อยู่พัทยาค่ะ
อ๋อพัทยาไปบ่อยนี่แล้วอะ
อื ม พัทยาเหรอ
เออใกล้ใกล้พี่เหมือนกันเลยพี่ก็อยู่แถวๆนั้นเลย
นะคะ
เออเรา
เหรอ
เหรอ
<laughs>
หนูโทรเบอร์นี้ไปหลายรอบมากพี่ตัดสายหนูด้วย
เออพี่ซุงอ่ะไม่ดีเลย
อะ
ก็คือพี่อ่ะพี่ถึงได้มารับน้องไงพี่แบบคนดีมาก เออเป็นไงพี่สุดยอดปะ
ไอ้สามบับกูคลิปหน้าไม่เอามันออก
เอ้ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอ้ยนี่น้องมีแฟนยังครับมีคนจีบไหมช่วงนี้
ก็มีค่ะแต่ยังไม่อยากมีใคร
โอ
อ้าวยังไม่อยากมี
เอ
้เนี่ยถ้าส
ใครโอ้ย
า
มม
เอาแล้วคะแนนต่ำแน่
แซบว่ะแอบแซบ
ติพี่ขอลองจีบน้องได้ไหมเนี่ยนะจีบไว้เนี่ยขอลองได้ปะ
คะแนนต่ำ
ว่ามึงปลอมอ่ะ
ได้ค่ะ
เอ้ยได้ใช่ปะโอ
คะแนน้ต่ำแน่ๆ
เออทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย นี่น้องกินข้าวยังครับ
ยังไม่ได้กินค่ะเพิ่งตื่นพี่ไปซื้อ
10 วิครับ
ฮะ
เบอร์มาหรือเปล่า
10 วิ
อะไรนะอะไรพูดพี่ไม่ได้ยินเลย พี่ไม่ได้ยินเลยพี่ได้ยินแต่เสียงหัวใจน้องโอ้โห
เฉียบ
ได้ปะ
พี่เวอร์อะ
อ้วกไม่จ๋าอ้วกเลย
เอ้ยจริงๆนะเนี่ย โอเคขอบคุณมากนะเดี๋ยวให้
มันเนื้อเหรอวะ
ขอเสียงซุงหน่อยอ่ะซุง
ทำไมยังไม่เดินไปยังเดิน
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สิทธิ์อีกแน่นอน
เฮ้ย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  น้องใจเย็นน้อง
กูว่ามีสิทธิ์ไม่น้อยเลยนะ
พี่สามใช่ไหม
เราไม่ต้องพูด
โอ้ยจำเสียงพี่ได้ด้วยเหรอ โอ้ยพี่ดีใจมากพี่รักมาก เอออันนี้นี่
รักคนง่ายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้ชื่ออะไรฮะ
รักก็รักเหมือนกัน
น้องใหม่ค่ะ
อะไรนะครับ
น้องใหม่ค่ะ
น้องใหม่อ้าว
น้องใหม่
อ้าวเต้
โอ
อุ๊ยจะร้องไห้
้ น้องโชคดีมากน้องโชคดีมาก
จะร้องไห้
เออคือน้องโทรติดโหสุดยอดมากอันนี้ นี่น้องอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ปทุมค่ะ
โอ้ยอยู่ปทุมโอ้ยอยู่ใกล้พี่เลยเฮ้ยเขตอะไรเขตอะไร
อุ้ยใกล้ คงคา
รังสิตค่ะ
อ้าวงงอ่ะ
งงจังเลยแสดงว่าโรงเรียนต้องอยู่แถวนี้แน่เลยน้องใหม่ใช่ไหมน้องใหม่น้องใหม่มีแฟนยัง
ยังค่ะโสดค่ะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ
โอ้ยเกิดมาเดี๋ยววันนี้พี่ขออนุญาตจีบน้อง ขอทำเป็นจีบน้องได้ปะได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ
โอเคนี่น้องกินอะไรยังครับน้องใหม่กินอะไรยัง
ยังค่ะกินน้ำสตรอเบอรี่ไปขวดนึงค่ะ
อ๋อน้ำสตรอเบอรี่
หมดขวดนะหมดขวด
น้ำสตรอเบอรี่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ๋อ
ของโปรดเลยค่ะ
ของโปรด
แต่พี่อร่อยมากเลยนะ
เนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้ว ไอ้สาม
<laughs> ได้ปะได้ปะอันนี้ได้ปะ
ได้หมดแหละ
ได้ค่ะ
อ๋อโอเคเอออะไรอะไรอีกดีวะพี่มี5 เทอมให้นะเอาไหม
เอา
โอ้เอาด้วย
ปกติเห็นจ่ายค่าอื่น
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ค่าอะไรวะ
ห้อง
ไม่ใช่ค่าเทอมนะ
<laughs>
พี่จ๋า อะไรอยู่คะ
อ๋อพี่กำลังนั่งคิดถึงพี่กำลังน้องคิดถึงน้องใหม่อยู่อะครับ เอ้ย <laughs> อะไรนะ
จริงเหรอคะ
ใช่ใช่จริงๆจริงเนี่ยพี่อยู่แถวแถวแถวรังสิตด้วยเนี่ยโอ้โห
จริงเหรอคะอยู่ตรงไหนคะ
พี่อยู่แถวสายไหมสายไหมอยู่รังสิตปะวะ
ไม่
ไม่สายไหมอยู่กรุงเทพนี่วะ
อ๋อโอเค
อ๋อไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรน้องใหม่ถึงตัวเราจะไกลกันนะแต่ว่าหัวใจเราใกล้กันเว้ย โอ้โห
พี่ต้องการอะไรเหรอคะ
ต้องการ โอเคขอบคุณมากๆแล้วน้องใหม่
ค่ะ
โอเค bye bye คนสุดท้ายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะใครคะ
อันนี้พี่สามเอง อุ้ย
ดีเลย
อ๋อ delay เหรอเมื่อกี้ delay
เต็ม 10แน่เลย
เต็ม10ให้100
อ๋อ
โคตรดีใจเลย
ใช่ไหมดีใจว่าพี่ก็ดีใจเหมือนกันเว้ยดีใจที่ได้คุยกับน้องนี่น้องชื่ออะไรนะครับ
คือบอกว่าเราชื่อน้ำค่ะ
อ๋อน้องน้ำอ๋อน้องน้ำน้องน้ำมีแฟนยังคะ
ยังค่ะ
อ๋อยังเหรอมีคนมาจีบบ้างไหมมีคนมาจีบบ้างไหม
อยากมี
ไม่ค่ะ
อ๋ออันนี้พี่ขอจีบได้ปะ
ฮะ
ฮะอันนี้พี่ขอลองจีบได้ไหมแบบโอ้ยตกใจ
แล้วพี่ไหม
อ้าว ไม่หลีเป็นใคร อันนี้สมมติแล้วกันสมมติว่า
สมมติอะไร
สมมติว่าพี่ลองจีบ
ของจริง
เอออันนี้ของจริง
คุณอ่ะของจริงคุณสาม
พี่ขอลองจีบน้องน้ำก่อน เนี่ยพี่ขอลองจีบแล้วน้องน้ำให้คะแนนพี่ได้ปะ
ได้
นี่โอ้โหติดสินบน
ให้เลยไหมเนี่ยเต็มแน่ๆเลย
นี่ อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ไทยค่ะ
เมืองอุทัยอ๋ออุทัยธานีใช่ไหมถึงตัวเราจะอยู่ไกลกันแต่หัวใจเราอยู่ใกล้กัน
เมืองไทย
โอเค ทานข้าวยังคะ
ยังค่ะ
อ๋อวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหรอน้องน้ำ
ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ
ทำการบ้านค่ะ
อ๋อนี่มาบ้านพี่ไหมบ้านพี่มีหมา <laughs> หมากำลังเห่าอยู่ในตอนนี้
น่าเล่นตรง เป็นไงโดนเลย
ข่าวตั้งแต่ต้นคลิปอะ
โอเคน้องน้ำขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ก็ย้ายมา indoor ก็สภาพก็จะยังไม่เสร็จ
ครับ
ใช่
คือเมื่อกี้ข้างนอกยุงมันกัดด้วย ทั้งหมดนี้คือการแสดงทำงาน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 
แสดงแหละ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรเอ่ย
มิงค่ะ
นิ้ง
อิง
อิงอ๋อ
ชื่อยังผิดเลย
ชื่อเขาน่ารักเกินเรียกไม่ถูก แล้วอยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่ชัยภูมิค่ะ
อ๋อเป็นคนชัยภูมิ ที่ชัยภูมิขึ้นชื่อเรื่องอะไร
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ถ้าพี่ไปพาพี่ไปดูดอกกระเจียวได้ไหม
อ๋อ
ได้ค่ะ
เฮ้ยได้จริงเหรอ แล้วเราโสดป่ะเนี่ยถามจริง
สดสดเลยค่ะ
เอาโสดก็ได้ชัดแล้วไม่โสดไม่เป็นไรไม่ว่ากันพี่เข้าใจพี่เข้าใจ แสดงว่าน้องเขาไม่โสดไงมีคนคุยเหรอ น้ำตาจะไหลวะ ฮัลโหล หนู entertain หน่อยลูกหนูเพิ่งตื่นเหรอ หนูถ้าพี่จีบหนูจีบติดไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ยได้จริงเหรอ พี่ไม่กวนแล้ว เจอกันครับจุ๊บจุ๊บ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลค่ะ ชื่ออะไรคะ
ทำไมวะ
ฮัลโหล อะฮัลโหลอะไรนะคะ เอาใหม่ค่ะ
เอา
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
สวย
เรียบร้อย
อะไรนะคะ
วันนี้วันเกิดหนู
เอาเป่าเค้กเป่าเค้ก
อ๋อ
วันนี้เป่าเค้ก
วันนี้มาเป่าเค้กวันนี้วันเกิดเหรอคะ
อายุครบเท่าไหร่
อ่ะร้อง
Happy birthday to you Happy birthday to you โอเคครับพี่ก็สุขสันต์วันเกิดน้องนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับตั้งใจเรียนนะครับครับคนเมื่อกี้ผมขอไม่นับคะแนนนะวันเกิดน้อง
ขอเลื่อนฮะ
ขอเลื่อนก่อนไม่อยากจะแบบไปแกล้งน้องเขาวันเกิดก็อยากให้เป็นวันดีๆของน้องครับก็สุขสันต์วันเกิดครับน้องหนมเค้กมาเรามาเบอร์ต่อไปเลย3 2 1เริ่ม
อ่ะ
สวัสดีครับเราชื่ออะไรเอ่ย
ชมพูค่ะ
ชมพูน้องชมพูเฮ้ยแล้วเราโสดปะเนี่ยเราโสดไหม เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะเราโสดเหรอ เราโสดเหรอ พี่ถามเฉยๆไงว่าเราโสดหรือเปล่า หนูจะเขิน พี่เขินไปด้วยเลยเนี่ยจะบ้าตาย
จะบ้า
จะบ้า
ตาย
ถ้า
พี่ทำอะไรคะ
อ๋อพี่นั่งเล่นพี่ก็แบบวิไออะไรว่าเปิดไอ้โทรศัพท์ไปเรื่อยแหละขำๆไง แบบจีบไม่ติดสักคนเลยเนี่ยว่าจะมาจีบหนูเนี่ย น้องน้องใจเย็นน้องใจเย็นน้องน้องใจเย็นน้องใจเย็นพี่ไม่กวนเพราะหนูทำการบ้านไงพี่ต้องรีบสรุปก่อน ครับผมก็ตั้งใจเรียนครับเจอกันนะ
พี่สรุปอะไร
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออุ้มอิวค่ะ
อุ้มอิว ตั้งเตรียมตัวเรียนมหาลัยยัง
ตัวไวๆนะครับ
เตรียมแล้วค่ะเตรียมแล้ว
อยากเข้ามหาลัยอะไร
อยากเข้าจุฬาค่ะ
โอ้ย
ใครอยากเป็นหมอ
ยากเชียว
จุฬา
ยากเชียว
แล้วจริงๆตอนนี้หนูเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
สาธิตวัดศรีค่ะ
โอ้ยสบายสาธิต
สาธิตวัดภาษีเหรอ
เอาใกล้ๆ
เอาใกล้ๆแบงค์
อยู่ใกล้ๆมีการบ้านให้พี่สอนหรือให้ติว
บางเขน
GAT PAT นะ PAT 1พี่200กว่านะเดี๋ยวพี่ไปสอนนะ
สอนได้เหรอ
โอ้ยมาเหอะทางของพี่ มาเหอะมาเหอะทางของพี่หนูทำอะไรอยู่คะ
เอาออกมาซื้อของค่ะ
ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไร
มาซื้อโตเกียว
เฮ้ยโตเกียวเหรออยากกินน่ะอยากกินน่ะ
โตเกียวเหรอ
เดี๋ยวเอาไปให้
พูดแล้วนะคือถ้าหนูมาจริงๆอ่ะหนูทักไอจีมาเดี๋ยวพี่แชร์โลให้เลย โอเคป่ะ เลยใจให้พี่ไปหา ฮะ
เฮ้ยน้องมีแฟนยังเดี๋ยวถามก่อน
ไม่พี่ถามก่อนหนูมีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
โกงดิ
พี่พูดคำเดียวทางของพี่ พี่พูดคำเดียว
มีแฟนก็ทางของมึง
หนูแป๊บไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ขอดูไอจีหน่อยสิ
เอา
ช้าช้าชัดชัดๆเมย เมโอโยอา
อะไรเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปหา อยู่ตรงไหนอุ้ม ฮัลโหล อุ้มอิ่มอยู่ไหนลูก
นี่อุ้มอยู่ตรงตลาดเอซี
อ้าว เดี๋ยวเดินไปหา พี่บอกเลยช็อตนี้ไกลแค่ไหนคือใกล้ มันมีอำนาจ
บารมีนี่เอง
ขอให้สอบติดจุฬานะสอบติดจุฬาบอกเดี๋ยวไปส่งที่มอวันแรก
แอดมินกูเดี๋ยวแอดมินกู
เจอกันนะเดินกลับบ้านดีๆนะครับ
ไม่ได้การเดี๋ยวจริงใจ
ครับ
ครับต่อไปตาผม ฮัลโหล
ฮัลโหลเดี๋ยว
โอ๊ย ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยว
พี่ซุงเหรอคะ
ใช่นี่ไงเขาเรียกพี่อายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่ชื่ออะไร เดี๋ยวไม่ได้ยินชื่ออะไรนะ20
ชื่อเก๋ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เก๋วันนี้
เอาเก๋วันนี้เอาดิเซ็นทันซีโอเลย
ไม่ไปทำงานเหรอ
พี่ทำอะไรอยู่คะ
พี่นั่งคุยกับเรานี่ไง
พี่ซุงเรียนจบยังคะ
ยังไม่จบพี่ยังไม่จบพี่เหลืออีกปีหนึ่งครับ
หนูเลยตั้ง2 ปี
เราเรียนที่ไหนเราเรียนที่ไหน
หนูเรียนอยู่มมสค่ะหนูอยู่สารคามค่ะ
มีอะไรถามเปล่ามีอะไรถามพี่เปล่า
หนูอยากให้พี่ซุงเลือกสียางฟันให้หนูค่ะ
สียางฟัน
น้ำเงินสีดำ
สีเขียว
เลือกแล้วใส่จริงเปล่า
จริงค่ะ
เรียบร้อยชีวิตเปลี่ยนเหลืองเหลืองเหลืองทั้งฟัน
เหลืองกับเขียวอย่างแย่จริงเหลืองกับเขียวอย่างแย่
เหลือง
เอาข้างบนน้ำเงินข้างล่างแดงอย่าลืมเลือกนะเดี๋ยวพี่เข้าไปดู
โอเคค่ะ
ยี่เยอะๆแล้วบินใส่กล้องด้วยคุณชอบ
ยิ้มเลย
ฮะ จีบไม่ตลกมันเล่นตลกให้น้องดู โอเค bye bye
บนน้ำเงินล่างเหลือง
พรุ่งนี้ถ่ายงานอย่าลืมตื่นเช้า
ครับอันนี้คือคนที่สอง
สวัสดี
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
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 หมายพยานเอง
อ๋อ
อ๋อหมายพยอนเหรอ
ไม้หมอน
อ๋อหมายพยอน
สวัสดีโอ้โหโทรติดได้ไงวะกี่สายเราโทรมากี่สาย
ค่ะ
ห้า
5 สายติดเลย
5 สายติดเลยเหรอ จำได้ทำไมจำไม่ได้
จำได้ดีเลยกว่า
อ่านชื่อออก
ชื่อออกอ๋อไอ้เหี้ย
ได้จำได้ไอจีเราเขียนชื่ออยู่น้องน่ารักมาก
เฉียบ
ติดตามกันด้วยนะคะ Starwin Narkthongpet
โอ้โหมาโอ้โหเอาใจ
เอาช่องอะไรเอาให้ครบ
ส่งใจไป
ค่ะไอจีก็ sungstarwin
โอ้
ช่องมาครบทุกช่องทางมันไม่เกี่ยวกับช่อง
เราไม่ต้องปิดช่องแล้วนี่กูต้องให้คะแนนน้อง
ว่ามึงให้คะแนนน้อง
รักนะคะ
ได้ยังไม่ถามคะแนน
เนี่ยเขาบอกรักแล้วอ่ะ เขาบอกรักมึงแล้ว
พวกมึงคุยอะไรกันวะ
งงคุยภาษาละ
bye bye
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเรา
ชื่อแป้งค่ะ
แป้งน้องแป้งใช่ไหม
ใช่
อยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดอุทัย
อุทัยทำอะไรเราทำอะไรอยู่
นั่งโทรหาพี่นี่เนี่ย
กี่สายแล้วกี่สายแล้ว200
200กว่า เฮ้ยไม่คิดว่าจะโทรติดอ่ะ
นี่ไง
โหเต็ม
ตัดสายเลย
แล้วเรา
อย่างนี้เต็มสมมติถ้าโทรไม่ติดอะทำอะไรอยู่
ถ้าโทรไม่ติดก็นั่งทำการบ้าน
พอทำการบ้านอยู่ วิชาอะไร
ใช่
วิชาอะไรเราทำวิชาอะไร
วิชาภาษาไทย
โอ้โหยอม <laughs> ยอมว่าจะช่วยทำซะหน่อย
พักแบบว่าหน้า
กินข้าวยังเรากินข้าวหรือยัง
อยาก
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
อยากกินผัก
อยากกินโอ้อยากกินผัก
ทำไมมึงถามนี่ทำไม
ไม่
เขาจะเล่นแล้วเนี่ย
เขารู้ไหมเขารู้ว่ากูไม่กินผัก
อ๋อ
เฮ้ย
เงย
เขินอ่ะ
เขิน เต็ม มีอะไรถามพี่เปล่ามีอะไรถามพี่เปล่า
ทำไมพี่ซุงไม่กินผัก
ทำไมไม่กินผักผักไม่อร่อย แต่กินเราได้ไหม
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
หนูไม่คิดว่าจะโทรติด
เอ้าเรามีบุญไงใจเราตรงกัน
เฮ้ย
ไม่ชอบผีมากเลย
เขิน ไหนวนเวียนกับพี่พี่จำได้
วนเวียนมึงใช้ศัพท์แปลกๆ
ไม่ก็วนเวียนไง
อ๋อ
จุ๊บจุ๊บ นี่เต้จุ๊บจุ๊บ
นี่พี่มีคำถามเป็นคำถามหนึ่ง
ให้คะแนนพี่ได้ไหมว่า
ถ้าคะแนนเต็ม10
หนูให้เท่าไหร่
แบบเราให้พี่กี่คะแนน1 ถึง 10ให้ 7
ให้
ให้
อ๋อให้ 7ก็ยังดี ให้8
ให้9ก็ได้ค่ะ
โอ้ยเลขสวย
น้องให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10เฮ้ยจริงป่ะ ให้ได้เท่าไหร่
ให้100เลยค่ะ
ที่พี่จีบไปเมื่อกี้เต็ม10อ่ะให้เท่าไหร่
ให้9เลย
หนูให้พี่เท่าไหร่ ให้10เลยเหรอ
ให้8
ให้8โอ้สงสัยเราคุยกันน้อยไปหน่อยหนูให้พี่เต็ม10นะ
โอ้
เอาใจพี่ไปเลย
ให้คะแนนพี่หน่อยว่า1 ถึง 10อ่ะพี่จะได้คะแนนเท่าไหร่ที่ชวนเราคุยเนี่ย โอ้โหคนแรกก็เต็มแล้ว
ให้กี่ค่ะ
โอ้โห20แล้วอ่ะได้กี่คะแนน
โอ้ให้ล้าน
ของผมได้10 10 10รวมเป็น30คนต่อมาแบงค์
ของผมได้10 18 ผมได้28
ผมได้24ครับ
ใครชนะไอเต้ชนะ
ไอเต้แพ้
อ้าวแพ้เหรอได้น้อยชนะไม่ใช่เหรอ
ได้หน่อย
เต้แพ้
เต้แพ้ได้24
โหลดยัง
โหลดแล้ว
ไหม
โหลดแล้วก็คือแบบถ้าจีบเงี้ยคือผมแบบไม่ค่อยเก่งไง
ก็เดี๋ยวไปดูเต้จีบผู้หญิงกันดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วเต้จีบยังไง
step
step ขนาดไหน
มันเรื่องของฉันจะฟังได้ยังไงใจใจฉัน ทำไงคือตอนนี้เรามาตั้งชื่อห้องก่อนห้องเชือดหนึ่ง เริ่มห้อง โอเคเดี๋ยวเราจะมาแต่งห้องก่อนครับผม โอเคครับหลังจากที่เราแต่งห้องเสร็จห้องเชือดของเราได้
โอ้โหบุ้มบ้ามอ่ะ
แน่นอน
เราเนี่ยนะ
ดูไดโนเสาร์พี่เปล่า
ราชา
มาเดี๋ยวเราไปหาที่จีบดีกว่า
ชายหาดไหม
โสด
รวยอยากเปย์ครับ
อยากเปย์
อยากโทรหาภารกิจเราคืออะไรนะ
เหงา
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 เหงามากไหม
จริงเปล่าเหงาจริงเปล่า
ไปดูห้องเราไหม
มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ใหญ่
ขอเบอร์หน่อยให้เขาพิมพ์เบอร์มา อยากโทรคุยเลยว่าไปแมนเดี๋ยว
แลกกันแลกกัน
เปเก๋เก๋มึงโอ้โหเดี๋ยวเก๋เก๋เว
เราเปย์เราเปย์เราเปย์
นายรีบพิมพ์มา
โทรมานะเอาเบอร์มาไหน
เอาเบอร์มา
โทรมาแล้วโทรมาแล้วเฮ้ยโทรมาจริงเหรอใช่ปะเนี่ยถามก่อน
มั่วว่ะ
สวัสดีครับฮัลโหลสวัสดี
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ยน้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนี้ปะเนี่ย
เฮ้ย
เข้ามาจริงเหรอ
เต็มเต็ม
อยู่ในเกม
เฮ้ยน้องเล่นเกมอยู่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เล่นเกมอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวไทยเอาไว้
เฮ้ยพี่เราจะถามเรามีแฟนยัง
อะไรนะคะ
มีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
เอ้าเปย์มึงบอกจะเปย์ไงบอกจะเปย์
คือพี่บอกเลยเดี๋ยวพี่จะเปย์น้องเอง อยากได้อะไรไหมช่วงเนี้ย
แลมโบ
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 เฟอร์รี่
ไม่อยากค่ะ
อ้าวแล้วถ้าเป็นพี่เต้อะ
แล้วถ้าพี่บอกว่าพี่อยากเป็นแฟนกับน้องอะได้ไหม
เอา
แล้วเรากินข้าวยังอะครับ
ยังค่ะยัง
พี่ป้อนไหม แล้วเราอยู่จังหวัดอะไรอะครับ
อยู่สงขลาค่ะ
อ๋อ
คนใต้
สงขลานครินทร์
คนใต้นี่
อยากไปเที่ยวสงขลาจังเลยครับ
มา
จริงเหรอ
มาดิพี่
พี่ไปนะ ไปโอเคครับผมเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ ขอบคุณนะครับ น้องแองจี้ เดี๋ยวเราเจอกันในเกม ไปแล้วบ๊ายบาย
ใครที่สนใจก็ไปโหลดได้ชื่อ Hotel Hideaway มันมีรองรับทั้ง iOS และ Android
Android อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็นี่
โหลดแป๊บนึงไม่อันนี้เครื่องกู
รับอะไรดีครับรับผู้หญิง
ตอนนี้ก็สภาพนี้ครับ คล้ายๆนี่คล้ายๆ The Sims คล้ายๆใกล้ๆกันแนวๆเดียวกันแต่อันนี้เป็นออนไลน์ได้เหมือนเราก็ไปคุยเหมือนเราไปคุยกับเพื่อนได้ในเกมอะไรเงี้ย
มีแต่งตัวในเกมแล้วก็เดือนหน้าจะมี character ใหม่ด้วย
โอเคครับก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด เอาเสียงน้องดีกว่า
ติดตามกันด้วยนะคะ starwin Narkthongpet ค่ะ
โอ้
ค่ะไอจีก็ sungstarwin
โอ้
ช่องมาครบทุกช่องทางมันอะไม่เกี่ยวกับช่อง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย